สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับอาร์มริมเลซูเปอร์ไบค์วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า GPX DEMON GR สองร้อย นะครับผมไปเดี๋ยวเราชมรอบคันกันคันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ คันนี้เงาเงาวิบวิบไม่มีตำหนิตรงไหนเลย แข้งเครื่องซ้ายขวาสวยเลยคันนี้รถเดิม เดิมทุกอย่างเดิมยันท่อ ไปเรามาไล่ด้านหน้ากัน ด้านหน้าเป็นชิลสโมกแต่งมาเป็นสีดำ กระจก เดิมโรงงาน ยาง หน้าหลังเหลือๆงามๆเลยเดิมโรงงานเหมือนกันยาง ปั๊มสีแดงเดิมโรงงาน แข้งเครื่องไม่มีตำหนิ สวยๆเลย ท่อเดิม ผ้าเบรกเหลือๆยางหลังเดิมโรงงานเหมือนกันคันนี้ ท้ายเดิม โซ่ก่อนส่งรถเดี๋ยวเราขัดให้ขาวๆเลยโซ่ยังใช้ได้อีกนาน ยาวๆเลย แข้งเครื่อง เงางาม ไม่มีตำหนิเลย ป่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันคันนี้ จอเดิมโรงงาน เลขไมล์อยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมคันนี้ เลขไมล์น้อยๆสวยๆเลย ก็ คันนี้นะครับเปิดราคามาอยู่ ห้าหมื่น นะครับผม ราคาเงินสด ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิป ไว้ใต้คลิป ก่อนส่งรถ เราจะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบต่างๆภายในเครื่องให้หมดทุกอย่าง นะครับผมท่านใดสนใจติดต่อรถได้ทางเพจ RR Superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ผมกับเจ้า GR สองร้อย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ